ใบไผ่ถือว่าเป็นอินทรีย์วัตถุที่สามารถที่จะหาได้ง่าย แล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของการนำมาทำปุ๋ยหมักขั้นตอนและวิธีในการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่ใบไผ่ลงไปก่อนนะครับ คือใบไผ่เราเตรียมมาหนึ่งส่วน เราจะใส่ลงไปครึ่งส่วนก่อน ตัวใบไผ่นะครับจะมีธาตุอาหารที่เป็นซิลิก้าสูงช่วยให้พืช สามารถที่จะทนต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งได้ดี ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสง ช่วยในเรื่องของการเพิ่มปริมาณของคลอโรฟิลได้ดีขึ้น จากนั้นเราก็จะเติมปุ๋ยคอกลงไปครึ่งส่วนก่อนนะครับ ช่วยในการเติมธาตุอาหารที่เป็นกลุ่มของไนโตรเจนให้มีมากขึ้น ตัวน้ำหมักมูลวัวจะมีเชื้อแอคติโนไมซีตช่วยในเรื่องของการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์อินทรีย์วัตถุต่างๆ ให้สามารถที่จะย่อยสลายได้เร็วขึ้น ก็นำน้ำมาลดที่กองปุ๋ยหมัก ซึ่งการเพิ่มความชื้นเนี่ยจะทำให้ปริมาณของจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้หลาย ๆ ชั้นนะครับในวงบ่อเดียวกัน สูตรนี้จะไม่จำเป็นต้องกลับกองนะครับ เราจะใช้ระยะเวลาในการหมักตั้งแต่ สี่สิบห้า วันขึ้นไป ซึ่งลักษณะที่เป็นแล้วนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับดินนะครับ แต่จะเป็นสีดำสนิท สามารถที่จะนำไปใช้บำรุงพืชผักต่างๆ ที่เราปลูกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ยืนต้นไม้ผลต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะใช้โรยบริเวณรอบๆโคนต้นได้เลย หรือจะใช้เป็นส่วนผสมในดินเพาะกล้าไม้ต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้ได้สำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมักจากใบไผ่วิธีนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำปุ๋ยหมักจากใบไผ่ ใบไผ่ถือว่าเป็นอินทรีย์วัตถุที่สามารถที่จะหาได้ง่าย แล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของการนำมาทำปุ๋ยหมักนะครับ อย่างเช่นในฤดูกาลนี้ในสวนของเราก็จะมีใบไผ่ร่วงเป็นจำนวนมาก วันนี้เราก็เลยจะนำเอาวิธีการทำปุ๋ยหมักจากใบไผ่มาถ่ายทอด เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อคนที่ทำการเกษตรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรใช้ในการบำรุงดินได้นะครับ เพราะว่าปุ๋ยหมักจากใบไผ่จะมีประโยชน์มากกว่าปุ๋ยหมักจากใบพืชอย่างอื่น สำหรับวัสดุและอุปกรณ์นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือใบไผ่นะครับ ใบไผ่เราจะใช้ใบไผ่ที่หลุดร่วงลงมาเองตามธรรมชาตินะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้ใบไผ่แห้ง หรือใบไผ่ที่มีความเปียกชื้นเราก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เราเตรียมมาแล้วนะครับ เราคิดเป็นหนึ่งส่วน ต่อมาก็จะมี มูลสัตว์นะครับ มูลสัตว์หรือปุ๋ยคอก ตัวนี้เราใช้เป็นมูลควายนะครับ เราคิดเป็นหนึ่งส่วน ซึ่งเราสามารถที่จะใช้มูลควายที่แห้งแล้วนะครับ หรือจะเป็นมูลควายเก่าค้างปีนะครับ จะได้ประโยชน์เป็นอย่างมาก แล้วก็จะ มีส่วนประกอบของเชื้อราน้อยลงนะครับ แล้วก็จะมีน้ำนะครับ น้ำเราเตรียมมาห้าลิตร แล้วก็จะมีจุลินทรีย์นะครับ วันนี้เราจะใช้เป็น จุลินทรีย์จากน้ำหมักมูลวัวนะครับ สำหรับขั้นตอนและวิธีในการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่ใบไผ่ลงไปก่อนนะครับ คือใบไผ่เราเตรียมมาหนึ่งส่วน เราจะใส่ลงไปครึ่งส่วนก่อนนะครับ ไว้รองพื้น ในวงบ่อ ตัวใบไผ่นะครับจะมีส่วนประกอบที่เป็นเส้นใยที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะเหนียวเหนียวกว่าใบไม้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีธาตุอาหารที่เป็นซิลิก้าสูงนะครับ ตัวนี้ ซิลิก้าจะเป็นประโยชน์กับพืชเป็นอย่างมากนะครับซึ่งตัวซิลิก้าเนี่ยจะช่วยให้พืชสามารถที่จะทนต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งได้ดีนะครับช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงช่วยในเรื่องของการเพิ่มปริมาณของคลอโรฟิลได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยลดการสูญเสียธาตุอาหารที่เป็นธาตุไนโตรเจนในดิน จะทำให้ธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนในดินเนี่ยสูญเสียได้น้อยลงนะครับแล้วก็พืชสามารถที่จะนำเอาไนโตรเจนไปใช้ประโยชน์ ได้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจะทำให้พืชเนี่ยไม่มีการชะงักการเจริญเติบโตหรือเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เราใส่ใบไผ่ลงไปครึ่งส่วนแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมปุ๋ยคอกลงไปนะครับเพราะว่าตัวปุ๋ยคอกเนี่ยจะช่วยในการเติมธาตุอาหารที่เป็นกลุ่มของไนโตรเจนให้มีมากขึ้นนะครับทำให้ดินมี ความร่วนซุยสามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดีไม่ทำให้ดินแน่นนะครับพืชจะสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี เราก็จะทำการเติมลงไปเลยนะครับตัวปุ๋ยคอกเราจะเติมลงไปครึ่งส่วนก่อนนะครับ หลังจากที่เราเติมปุ๋ยคอกลงไปครึ่งส่วนแล้วนะครับเราก็จะเกลี่ยให้เสมอกันนะครับ หลังจากที่เราเกลี่ยปุ๋ยคอกให้เสมอกันแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมส่วนที่เป็นน้ำเพื่อที่จะนำมาลดให้กับ กองปุ๋ยหมักนะครับเป็นการเพิ่มความชื้น น้ำที่เราเตรียมมาวันนี้ห้าลิตรนะครับแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ในกลุ่มของน้ำหมักมูลวัวนะครับตัวน้ำหมักมูลวัวจะมี ส่วนประกอบของเชื้อแอคติโนไมซีตนะครับตัวแอคติโนไมซีตเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์อินทรีย์วัตถุต่างๆให้สามารถที่จะย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการกำจัดกลิ่นการบำบัดกลิ่นต่างๆให้ดีขึ้นซึ่งปริมาณที่เราจะเติมในวันนี้ก็คือหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำห้าลิตรนะครับจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับเราหมักมาแล้วเป็นเวลาสามเดือนนะครับเราใช้งานอยู่เป็นประจำในสวนอยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำน้ำมาลดที่กองปุ๋ยหมักนะครับ อ่าอย่าเพิ่งลดเยอะนะครับค่อยๆลดไป ซึ่งการเพิ่มความชื้นเนี่ยจะทำให้ปริมาณของจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับถ้าความชื้นเหมาะสมจุลินทรีย์ก็สามารถที่จะขยายตัวได้มากขึ้นเร็วขึ้น หลังจากที่เราลดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับถือว่าเราทำปุ๋ยหมักเสร็จแล้วหนึ่งชั้นนะครับชั้นต่อไปเราก็จะใส่ตัวใบไผ่ลงไปอีกนะครับเพื่อที่จะเป็นชั้นที่สองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำได้หลายๆชั้นนะครับในวงบ่อเดียวกันนะครับยิ่งหลายชั้นยิ่งสามารถที่จะย่อยสลายได้เร็วแล้วก็จะทำให้ปุ๋ยเนี่ยสามารถที่จะกระจายตัวมีความสม่ำเสมอไม่ต้องคลุกก่อนนำไปใช้สูตรนี้จะไม่จำเป็นต้องกลับกองนะครับเราก็จะใส่ลงไปนะครับใบไผ่เราจะใส่ลงไปที่เหลือครึ่งส่วนนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็น ชั้นที่สองนะครับเราใส่ใบไผ่ที่เหลือลงไปแต่เรายังไม่ใส่หมดนะครับเราจะเหลือไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับเพียงเล็กน้อยเพื่อที่จะเอาไว้คลุมหน้า ของกองปุ๋ยหมักนะครับเพื่อที่จะเป็นการรักษาความชื้นด้วยนะครับ ใส่ใบไผ่ลงไปแล้วนะครับเราก็เกลี่ยให้เสมอกันนะครับทำเหมือนเดิมนะครับเหมือนชั้นแรกเลย เกลี่ยให้เสมอกันจากนั้นก็นำปุ๋ยคอกลงมาใส่ ซึ่งการหมักแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะ ทำเป็นชั้นแล้วก็หมักในวงบ่อซีเมนต์ก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นกองแบบ กองไว้กลางแจ้งก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรากองไว้กลางแจ้งเราควรจะมีผ้าพลาสติกหรือเป็นผ้าสแลนเอาไว้คลุมด้วยนะครับคลุมกองปุ๋ยหมักด้วยถ้าเกิดเราหมักในวงบ่อเราก็ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็จะหาพวกใบไม้มาปิดด้านหน้าก็พอนะครับ เมื่อเราเทปุ๋ยคอกลงไปแล้วนะครับในชั้นที่สองเราก็เกลี่ยให้เสมอกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนชั้นแรกเลย จากนั้นเราก็ทำการรดน้ำนะครับรดน้ำในชั้นที่สองนะครับซึ่งก็เป็นน้ำตัวเดิมที่เราเหลือไว้จากชั้นแรกนะครับตัวนี้เป็นน้ำผสมกับ จุลินทรีย์ หลังจากรดน้ำเสร็จนะครับเราก็นำใบไผ่ส่วนที่เราเหลือไว้นะครับมาคลุมด้านหน้านะครับเพื่อที่จะรักษาความชื้น ให้กับปุ๋ยหมักของเราใส่เข้าไปแล้วเราก็เขี่ยนะครับเขี่ยให้คลุม ให้มิดชิดนะครับตัวนี้ ซึ่งการทำเพียงแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการทำปุ๋ยหมักจากใบไผ่นะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนและวิธีการดูแลรักษาในขั้นตอนการดูแลรักษาเราก็พยายามที่จะรักษาเรื่องความชื้น พยายามรักษาเรื่องความชื้นให้มีอย่างสม่ำเสมอให้เหมาะสมกับการขยายตัวของจุลินทรีย์ซึ่งจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยสามารถที่จะย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็วขึ้น ในการทำปุ๋ยหมักจากใบไผ่นะครับเราจะใช้ระยะเวลาในการหมักตั้งแต่ สี่สิบห้า วันขึ้นไปนะครับแล้วเราค่อยนำไปใช้งานเมื่อเกิดการย่อยสลายหมดแล้วนะครับหรือการย่อยสลายที่สมบูรณ์แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เราหมักแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างกันนะครับตัวนี้ จะเป็นปุ๋ยหมักจากใบไผ่ที่สามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่อุณหภูมิจะเป็นอุณหภูมิปกติของ บริเวณที่อยู่รอบๆนะครับตัวอุณหภูมินี้จะเป็นอุณหภูมิที่ปกติแล้วสามารถที่จะนำไปใช้ในการบำรุงดินได้แล้วนะครับใส่พืชผักได้แล้วซึ่งลักษณะที่เป็นแล้วนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับดินนะครับแต่จะเป็นสีดำสนิทแล้วก็จะดูว่ามีพวกเส้นใยต่างๆที่เกิดจากการย่อยสลายของใบไผ่นะครับตัวนี้สามารถนำไปใช้งานได้เลย สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใช้บำรุงพืชผักต่างๆที่เราปลูกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ยืนต้นไม้ผลต่างๆเราก็สามารถที่จะใช้โรยบริเวณรอบๆโคนต้นได้เลยนะครับหรือจะเป็นแปลงผักหรือนอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะใช้ในการเตรียมดินเพื่อที่จะทำการปลูกพืชผักต่างๆใช้ผสมดินคลุกดินปลูกหรือจะใช้เป็นส่วนผสมในดินเพาะกล้าไม้ต่างๆก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยในการบำรุงดินการปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็น สวนต่างๆนะครับเป็นไร่นาต่างๆก็สามารถที่จะนำไปผสมแล้วก็ทำการเพาะปลูกได้ สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการลดปริมาณของขยะลดการเผาขยะลงไปได้อีกส่วนหนึ่งนะครับลดการสร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมลงไปได้ซึ่งการนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับเกษตรกรที่อยากจะทำแบบเกษตรอินทรีย์เกษตรลดต้นทุนตัวนี้จะช่วยท่านได้เป็นอย่างมากสำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมักจากใบไผ่วิธีนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ